ไม่อันเก่าอ่ะใช้ได้ สวัสดีครับผมสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมเต้คนป่าอีกแล้วนะครับผม วันนี้ก็อยู่กันที่ห้างบ้านต้นไม้ของผมอีกแล้วนะครับ นี่นะครับผมวันนี้ ก็เหลือขึ้นหลังคาอีกนิดเดียวนะครับวันนี้ก็ให้น้องชายนะครับมาขึ้นนะครับผม หลังคาให้นะครับเพราะว่าขึ้นไปแล้วนะครับผมมัน น้ำหนักตัวผมเยอะนะครับผมแปดสิบกับห้าสิบนี่มันต่างกันเยอะมากครับ นี่ ตอนนี้นะครับขึ้นมารอนานแล้วพนรกเนี่ย แล้วค้อนอยู่ตรงนั้นเลยดูบังอะไรอ่ะมันก็มีเลื่อยอะไรค้อนอยู่ตรงนั้นแหละ
มีตรงเข้ามาในชีวิต
นี่ ฮะ
ตุ้งสแตนเลนให้จน
ยังไม่ได้เอามาอย่ามาแค่เดียว อย่ามั่ว เดี๋ยวทุกคนวันนี้เนี่ยท้องฟ้าบรรยากาศไม่เต็มใจนะครับผม ฟ้ามืดมัวดินมาเลยนะครับผมวันนี้ แต่ก็ตรงนี้นะครับผมที่หลายคน นะสงสัยผมถามว่า อยู่ใกล้สัตว์ป่าอะไรตรงนั้นครับข้างบนตรงไม้ไผ่นี่ตรงนี้เห็นทุกคนเห็นเส้นนี้ไหม ตรงนั้นมันจะมีป่งดินอยู่นะครับดินป่งนะ รอยเก้งกวางหรือว่ารอยเอ่อ เลี้ยงผามากินเยอะมากนะครับแต่ถ้าว่างๆจะพาขึ้นไปชมนะครับผม โอเคเดี๋ยวหลังจากนี้เราเริ่มงานกันเลย ขึ้น ขึ้นดิ นี่ครับผม จะนั่นเขาเขา เหยียบหักนะเว้ย เออเออ นี่ถุงเฮ้ยมันมีตะปูตรงนี้เห็นปะ
โอ้เดี๋ยวว่าไอ้บุญ
เนี่ยสิเนี่ยตัววิน นี่ทุกคน
จ้า
อ้าว ยืนกับกระเป๋าเอา ตะปูตรงเนี้ยครับ นี่ โอเค อืม แล้วเป็นแนนเก้าเนี่ยมันใช้คืออย่างว่ามันดำเนี่ย ไม่อันเก่าอ่ะใช้ได้ อืม มันตีแค่สามจุดก็พอแล้ว มาตีตรงนั้นก่อนปลายก่อนเออตรงกลางแล้วก็ปลายแค่นั้นแหละแล้วก็อีกอันนึงค่อยตีทับมัน คันถั่วอะไรวะลูก นกอะไรวะ เป็นงานดีวัว
เจ้า
โอ้
ตั้ง
ที่
ที่เราชาบ่นะ
แล้วมาทอดทับเลยพวกนี้ อ่ะ หมูเก้า ฝนตกแล้ว อยู่เสือเธอดเสียมมีมี ฝนตกแล้ว ฝนตกแต่เช้า พ่อกระจะบินในบ้านหรอปะ เราจะเอาไม้ข้างบนค้ำอีกทีหนึ่ง ลมคันยังหักเกินไปเปล่าวะข้างบนนะ
ห้า สี่สี่ ไม่ได้ช่วยเลย ไม่ได้
ลงมาหน่อยที่สองส่งเกินเออคอเลยตรงนี้ มันก็ดึกเลยใส่งานนะครับมันก็ลงบอกบอกบอก
ก็ลืมที่
โอ้โหมึงเลยมันใกล้กันไปหมดวะ ว้าวตอนนี้นะครับมีแม่นะครับผมมาเยี่ยมนะครับทุกคนตอนนี้
เออปึ๊บเปิ้ลนะเออ
คาเราหลังคาอะไรเสร็จหมดแล้วนะ พอดีแม่มาสวนนะแม่มาเยี่ยมอ๋อมาเช็คครับผมเช็คระบบ <laughs> ว่าก็
我吧，
อืมแข็งแรง
我我要个更不管。
ทำเป็นเน่ว่าทำเป็นเน่ว่า นี่ครับผม <laughs> มาเช็คครับมาเช็ค นี่ครับเราจะตีแบบทรงหมาแงนนะครับหรือว่าทรงโมเดิร์นนะครับ ง่ายๆนะครับการบิดหลังคา
嗯，不怕朋友靠你吧，不，我让那皮肤就老实。
อืม
ดูละปี โบกูละปืเปลี่ยนเต้ละ
ก็นั่งกันได้หลายคนอยู่ นะเราจะเตรียมทำกันตก สูงไปเรา
ส่งมา
สูง
ว่ามาคีบู
ทำเตี้ยหน่อยเออ
ว่ามาคีบูฮะ มาทักได้แล้วก็ได้ เดินไปบีละเส้นลวดหรอต่อตันจะคืบ ถ้าจะเอาให้แบบชัวร์ๆก็จะปูสี่ปูห้า
คืออย่าบุซี่เดี๋ยวตาบู
那两个阿爸不不得不，对的。
ตวีเลยโรละเลยอันนี้วะแค่กินก็ก็ ก็ตัวเลยต่อทันทีก็ ก็ได้
嗯。
แค่ที่ไปคุลันมุกไปใช่ไหม โนบรี เฮ้ย กลอนนี้ มันนี่เรา บะ เซบู คอเซบูเซบู
嗯，嘛，คือว่าบอกว่า เราว่าบอกว่านี่ขาดมือนะ
พอดี
กลอยก็
นี่ค่ะ ปากคุณคุณตาเสือแล้วบ้าเราหมดเราก็ว่าคุณก็ว่า เออเราคุณคุณใช่
เขาหยุดเธอเตเลยฮะ
บาลี
เธอเลยอ่ะก็
อ่ะเยอะ
แล้วนี่เขาเปิดตีพาดกันมาบ้านแล้วปะคุ
เยี่ยมบ้ายังจะปื้อแล้วพาเราไปเลยบูดิ
อืมก็เป็นบักเบื่อจริงๆดีป่ะ
แล้วแบบนี้ยังไงก็ต้อง ครับผมตอนนี้เนี่ย หลังคาผมก็เสร็จแล้วครับการตกก็ได้วางไว้แล้วนะครับผมนี่ นี่นะครับผมแต่ก็จะเดี๋ยวจะใส่ไม้นะครับ การตกแต่งเขาเรียกว่าอะไรผมก็บอกไม่ถูกนะ เป็นการตกอีกชั้นหนึ่งเป็นการตกแต่งนะครับผมผมเรียกไม่ถูกเหมือนกัน นี่ใส่ไม้เดี๋ยวก็จะ หาไม้มาใส่นะครับทุกคน ก็ตอนนี้เนี่ย อะไรหลายๆอย่างโอเคนะครับผม นะนี่หลังคาก็เสร็จแล้ว นะครับ น้องชายกับแม่ก็กลับแล้วนะครับผม นะก็ให้น้องชายมาขึ้นหลังคาให้นะครับผม เสร็จแล้วนะครับก็น้องชายก็กลับไปแล้วทำงานของตัวเองนะครับผม หลังจากนี้ผมก็ทำคนเดียว แต่ตอนนี้เดี๋ยวผมจะเตรียมเลื่อยเป็นช่องรูๆให้ตรงกันนะครับผมกันตก ก็เดี๋ยวจะเอา ผ่าไม้ไผ่นะครับมาเสียบใส่นะครับผมผมก็เรียกไม่ถูกว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ใครรู้คอมเมนต์มาบอกได้นะครับผม โอเคเดี๋ยวหลังจากนี้เตรียม งานกันเลยนะครับผมนะ ธุรกิจขาดหมดแล้วนะครับผม โอเคทุกคน มา โอเคเดี๋ยวเราจะมา ตัดนะครับผม เป็นช่อง อืมเข้าเนื้อแล้ว โอเคครับ นี่ ครับผมตอนนี้เนี่ยก็ เลื่อยรูเสร็จแล้วนะครับผมทุกคน นี่ดูเลยครับผมนี่ ผมเลื่อยรูเสร็จแล้วนะแล้วก็บูรูบนก็เสร็จแล้วนะครับนี่ โอเคครับตอนนี้เนี่ย จะบ่ายสองแล้วนะผมเนี่ยเริ่มหิวข้าวแล้วนะครับผม เดี๋ยวต้องกลับไปทานข้าวเที่ยงก่อนนะครับเอ้ยข้าวเที่ยงก่อนนะครับใช่ข้าวเที่ยงครับผม นะตอนนี้ เดี๋ยวเรามาเตรียมทำใหม่วันนี้ก็น่าจะได้เสร็จหลังคาแล้วก็เสร็จกันตกแค่นั้นนะครับพอไม่ได้อะไรเยอะมาก เพราะวันนี้ผมเข้ามาทำค่อนข้างที่จะสาย นะครับผมเพราะว่าช่วงเช้าเนี่ย ผมไปช่วยงานน้องก่อนนะครับผมแล้วน้องก็ค่อยมาช่วยผมอีกทีหนึ่ง นะครับผม ตอนนี้ได้เลือดด้วยนะครับผมนี่ เกิดจากการที่เราเลื่อยแล้วทีนี้มันบาดมือนะครับ โอเคครับผม หลังจากนี้ผมเตรียมตัว เดินทางกลับบ้านก่อนนะไปกลับไปกินข้าวแล้วก็เดี๋ยวมาทำใหม่แล้วก็จัดเตรียมใหม่นะครับผม นะครับผมทำความสะอาดน่าจะได้พัก ได้นอนกันนะครับผม สักทีนะครับไม่ใช่วันนี้ก็อาจจะเป็น วันหน้านะครับผม ครับผมตอนนี้ก็กลับไปทานข้าวเสร็จแล้วนะครับผมกลับมาเริ่มงานกันต่อนะครับ นะหลังจากนี้ก็เดี๋ยว เตรียมไม้นะครับผม ไม้นี้เรามีอยู่แล้วครับผม เดี๋ยวเรา มาผ่านะครับผ่าไม้ อืม ผ่าเป็นซีกๆเลยครับ ไม้นี่ค่อนข้างที่จะหนานิดหนึ่งนะเพราะว่าเป็น ไม้ไผ่ไผ่หนามนะครับมันจะเป็นไม้ไผ่ที่ค่อนข้างที่จะแข็ง แข็งแรงนะครับ ครับผมตอนนี้ผมก็ผ่าไม้ไผ่เสร็จนะ ผมก็เอามาเหลานะครับทุกคน นะ ลบคมมันแล้วก็ เหลาให้มันบางลง ให้มันสามารถดัดได้นะครับผม พอเราเรามันเราใส่เนี่ยช่องหรือว่ารูเนี่ย นะครับผมมันต้องดัดนะครับ นี่ นี่ครับมันสามารถดัดอย่างนี้ได้ทุกคนนี่เห็นไหม หรือว่างอแบบนี้ แล้วก็เอาเข้าช่องมันนะครับ ครับผมตอนนี้เหลาไม้นะครับเสร็จแล้วนะครับผม นะเดี๋ยวเราจะเอาขึ้นไปบน ห้างหรือบ้านต้นไม้ของเรานะครับผมแล้วก็เอาไปใส่เอาไปตกแต่งนะครับให้สวยงามครับผม เสร็จสักที เออแข็งแรงใช้ได้ ครับผม บ้านต้นไม้หรือว่าห้างของเราเนี่ยเสร็จแล้วนะครับผมเก็บกวาดเป็นที่เรียบร้อยกันตกก็แน่นหนาครับผม นี่เขย่า เห็นเลยครับต้นไม้ที่ทั้งต้นก็ไม่ไม่ไม่พังนะ เราอาจจะทำช้าแต่ว่าเราทำให้แน่นหนาและมั่นคงนะครับผมให้ปลอดภัย นี่ครับนี่ ก็อาจจะดูมืดนิดหนึ่งเพราะว่าเย็นแล้วนะครับผม ก็ทำกระจุกกระจิกกระจิกกระจอยนะครับผมมันก็ <laughs> ไม่รู้นะใช้เวลานานเหมือนกันนะ แล้วผมเป็นคนที่ทำอะไรช่างช้าด้วยนะครับผม ก็เดี๋ยว ตอนนี้เสร็จแล้วมานอนได้แล้วนะครับผมก็เดี๋ยวมาดูว่าผมจะต่อเติมอะไรหรือเปล่านะ ก็จะลองคิดดูก่อนนะครับผมแต่ว่า อาจจะต่อเติมข้างในให้เป็นห้องหรือเปล่าหรือว่าอาจจะทำให้เป็นโรงครัว อันนี้ยังคิดอยู่นะครับผม ว่าถ้าต่อเติมข้างในเป็นห้องก็ต้องไปตัด ต้องตัดไผ่นะครับผมมาทำ ผนังห้องหรือว่าทำฟากนะครับผม นะปิด นะครับ หลายมุมเลยครับผมหนึ่งสองสาม สี่มุมนะครับผมทั้งหมด แล้วก็ตรงนี้ต้องเปิดเป็นทางเข้าปุ๊บ ก็น่าจะนะครับผมแต่ว่าอาจจะหยุดไว้ก่อน นะครับผมอาจจะต้องมานอนหรือว่ามาดู หรือว่าต่อเติม อะไรสักอย่างก่อนนะครับแล้วก็จะมีการปลูกผัก อะไรบ้างนะครับก็รอรุ้นกันต่อไปนะครับผม นะเราจะมาอยู่ยะเราจะใช้แบบยาวๆนะครับเพราะว่าผมทำแบบมั่นคงใช้นานๆนะครับผม นะโอเคครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผม ถ้าอยากให้ผม ปลูกอะไรหรือว่าแนะนำปลูกอะไรนะครับหรือว่าต่อเติมอะไรเนี่ย คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับผม ผมอ่านทุกคอมเมนต์นะครับผมก็กดใจให้ทุกคอมเมนต์นะครับผม แต่ว่าอาจจะไม่ได้ตอบแต่กดใจนะครับผมโอเคครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า อี พี หน้านะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย